วิดีโอ 22 ปีนะคะที่ปล่อยไปเมื่อเช้าจากเรื่องราวป้าแก้วเนาะเปรียบเทียบเท่า ข้อเสียข้อดี ของการที่ไม่ได้แต่งงานนะคะการแต่งงานเนาะไม่ว่าอยู่ที่ไหนไม่ว่าในต่างแดนนะด้วยจุดประสงค์หรือว่าเขาเรียกอะไรอะเหตุผลของแต่ละคนนะคะที่ เข้าใจและลงตัวเลือกที่จะอยู่ในแบบที่ไม่แต่งงานเนาะใจจริงๆผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยก็อยากแต่งงานมีทะเบียนสมรสทางนั้นแหละนะเพราะว่าสามีอยู่ด้วยกันมานานๆเป็น10ปี20ปีแต่มันด้วยเหตุผล ในส่วนตัว อาจจะเกิดฝ่ายไหนฝ่ายใดนะคะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอ่ะเรามาพูดข้อดีฝ่ายการจดทะเบียนนะดีอยู่แล้วถ้าชีวิตอยู่ด้วยกันยาวจนตุยจากกันนะคะอย่างน้อยเนาะอย่าคิดนะการว่ามีผัวฝรั่งแล้วจะร่ำจะรวยจะมีเงินเก็บเยอะๆนะมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาแล้วเรา จะสบายนะคะ อันนั้นในจุดที่ถ้าเราแต่งงานเนาะ การที่เราจะได้หนึ่งคือ สมบัติถ้ามีสิทธิ์ส่วนตามเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้สองคือเงินเดือนแม่ม่ายนะสำหรับผัวฝรั่งยุโรปเราเนาะ ดูเอาเดี๋ยวนี้ประเทศบางประเทศก็เริ่มจะไม่มีเงินเดือนแม่ม่ายแล้วนะคะได้รับไว้กินตลอดตุยนะคะสามเนาะ การอยู่เมืองไทยมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากกับการที่เราจะเดินมาอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีเงินเดินเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะนี่คือข้อของคนที่แต่งงานอ่ะมามองหลายคนจะชักพูดมักพูดว่า <coughs> แต่งไม่แต่งไม่สำคัญฉันพอใจในทุกๆวันถูก นะความผิดพลาดไม่จีรังยั่งยืนอะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอพรุ่งนี้เราอาจจะเลิกลากันฟังนะคะคำว่าเลิกลากัน เนาะไม่ว่าแต่งหรือไม่แต่งมีสิทธิเท่าเทียมกัน นะเพราะเราจะไม่ได้อะไรเนาะเพราะว่าคำว่าสมบัติเก่าสมบัติของเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเขานะเราจะเก่งกาจและมีหลักฐานความสามารถขนาดไหนเอาของเขาอันนี้คือไม่ได้แต่งงานนะคะไม่ได้หวังเนาะเลิกลาอาจจะมีส่วนบ้างอ่ะละหาใหม่จบแต่ ถ้าเราอยู่ยันตุยนะ เราก็ไม่มีอะไรเช่นกันถูกไหมนั่นคือข้อเสียสองนะไม่ว่าอยู่ในสถานะไหน แต่งหรือไม่แต่ง เราเป็นเมียเนาะผัวเกษียณ นะคะอยู่เมืองไทยหนึ่งปัจจัยหลักๆสำคัญเลยตั้งหลักตัวเองไว้พยายามเก็บเซฟส่วนหนึ่งอย่าคิดว่ากระเป๋าเงินของเขาจะอยู่กับเราถาวร นี่คือปัจจัยสำคัญสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอเกิดเรื่องเกิดราวนะเกิดปัญหาขึ้นมาเราไม่มีเงินต่อยอดเงิน เดินเรื่องราวทุกเรื่องราวนะคะอยากได้เงินเดือนแม่ม่ายหรืออะไรก็ตามสมบัตินู่นนี่นั่น มันก็ต้องใช้เงินต่อยอดเงิน สตินะคะโลกปัจจุบันเนาะไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างแดนเหมือนกัน ถึงเวลาวาระเลิกผัว ผัวทิ้งผัวตุย นะคะ มันก็ต้องมีเงินต่อยอดเงินนะยิ่งเรารู้ทั้งรู้ว่าผู้ชายคนเนี้ย ไม่ได้มีสมบัติให้กับเรา นะเขามีแค่เงินเดือน และเงินเดือนเป็นของเขา เขาอยู่กับเรานะเขาก็แบ่งปันให้เราใช้จ่ายไปด้วยกับเขา แต่สุดท้ายความสุขและเงินส่วนมากของเขาก็คือบำรุงความสุขของเขา ด้วยการมีเราผู้บริหารหรือผู้ดูแลนะเราดูแลเขาดีเขามีความสุขเขาพร้อมที่จะเปย์เขาพร้อมที่จะจ่ายในส่วนที่ต้องดูแลเรา แต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ใช่เงินทั้งหมดในชีวิตของเขาที่มี อย่าลืมข้อนี้นะคำนี้นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะ คนในเมืองไทย ผู้หญิงไทยที่มีได้ชื่อว่าผัวฝรั่ง ไม่ว่าผัวไหนๆอ่ะ เราก็ต้องคิดเลยว่าเงินของเขา เขามีความสุข เขาพร้อมจ่ายเขาพร้อมให้ เขารักเรา เขาบำรุงดูแลเราเต็มที่ เพราะเขามีความสุขที่มีเราได้ดูแล แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาหมดรัก หมดความสุขหรือเบื่อหน่ายเฉื่อยชานะ เงินของเขาก็จะหนิบเหนียวหวงทันทีเพื่อไว้ save ตัวเขานะ100%ฝรั่งปลอดภัยนะคะ100%ตัวเขานะปลอดภัย ในโลกปัจจุบันให้พินิจพิจารณา อย่าไปมองเพียงแค่ว่า โอ้ยเขารักฉันเขาให้ฉันหมดทั้งตัวนะ มนุษย์เงินเดือน เงินเกษียณมันไม่ได้เท่ากับการทำงาน คนแก่ไปอยู่บ้านเราเขาบอกว่ามีเงินเนี่ยมีคำถามเข้ามา มีเงินแสนเนี่ยเขาจะมาอยู่เมืองไทย แล้วแสนนั้นเขาจะยื่นใส่มือให้คุณเหรอ ไม่ เขาอาจจะให้คุณ10,000 20,000นะ ใช้จ่ายและ เที่ยวกินอยู่ดูแลเขานะคะ เนาะถ้าเขาตั้งเงินเดือนให้เราหมื่น20,000 30,000นะบางคนได้เยอะอันนี้ยอมรับคุณอยู่ที่บุญวาสนาโชคชะตาของแต่ละคนนะคะ เราต้อง save และเก็บ เราไม่รู้จริงๆว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะไม่ว่าเลิกลาหรือตุยจาก เราก็ต้องใช้เงิน เนาะเดินเรื่องด้วยเงิน ยิ่งมีสามี แก่นะคะเกษียณ โรคภัยไข้เจ็บยอมเจ็บป่วย อยู่เมืองไทยนานๆ เงิน จะหมดไปกับการรักษาตัวเอง หลายๆ คนอยู่เมืองไทยไม่ได้นะในทะเบียนที่ไม่ได้แต่งงานเนาะ มีลูกด้วยกันด้วยซ้ำนะคะที่ยายจ๋าเห็นกับ FC ที่มาคุยด้วยเนาะ ถึงเวลา แย่ที่สุดของที่สุด เพราะรักษาตัวในเมืองไทยแพงสำหรับฝรั่งนะคะเขาต้องกลับมาในประเทศเขา เมียก็เอามาไม่ได้ ลูกก็เอามาไม่ได้ เพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรส ไม่มีใบเกิดด้วยเหตุผลต่างๆ นานา จากที่ฝรั่งเสนอนะคะแล้วเมียก็เนาะมันก็ยอมรับข้อตกลงกันตั้งแต่แรกนะคะ เรื่องแบบนี้เนาะทีนี้มาเห็นสามีป่วยป่วยแรกๆเขาติดต่อได้คุยได้นะยังมีโอกาสพอเริ่มเขาความจำไม่ดี หายอยู่ในโรงพยาบาลไม่สะดวก ลูกเต้าเขาอยู่ตรงนี้อ่ะเขาเป็นผู้ดูแล ส่วนสิทธิของเขา100%นะ100%ยายจ๋าขอใช้คำว่า100%คำว่าสิทธิส่วนของฝรั่งเนี่ย ลูกๆเขาเนี่ยไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะถ้ารู้ว่ามีผลประโยชน์ เขาไม่มีวางนะไม่มีปล่อยขนาดเมียจดทะเบียนสมรสแท้ๆนะคะพอถึงเวลาพ่อเขาใกล้จะตุยเนี่ยเขาควบคุมอะไรได้เขาควบคุมเขาทำอะไรได้เขาทำเขาให้พ่อหลอกให้พ่อเขาเซ็นได้เขาทำนะคะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นถามว่าแล้วเขาไอ้ทำพินัยกรรมให้อ่ะก็ได้อยู่นะมันก็ได้ถ้าใบที่เราถือมันเป็นใบสุดท้ายนะคะเออ นึกถึงย้อนตอนเขากลับมา ช่วงระหว่างเบอร์เบอร์เนาะรักษาตัว อาการสลึมสลือช่วงสุดท้ายของชีวิต หมอมักจะมีกระดาษออกมาว่าคุณยังไงเกิดอะไรขึ้นยุโรปนะคะ การรักษาเนาะยังไงอะไรถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะไม่เอาผิดกับหมอนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นการรักษาตามตัวเขาจะมีใบเซ็นตรงนี้ให้เจ้าของป่วยเซ็นลูกเซ็นนะถ้าเมียจดทะเบียนสมรสเมียเซ็นนะคะลูกที่อยู่ตรงนี้ลูกเซ็นเนาะทีนี้เหลี่ยมของฝรั่งบางคนนะเรื่องนี้ยายจ๋าเคยเล่ามาแล้ว ของฝรั่งบางคนนะคะเมียเอากระดาษรวมเข้าไปในใบหมอ หมอเซ็นรับอีกต่างหาก อันนี้เราไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไง เพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยนะคะกับการที่มีผัวฝรั่งหนึ่งต้องมีสติสองเงินที่เขาให้ไว้ยามมีมากๆ ก็พยายามให้เก็บกำนะคะสามวันข้างหน้าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเนาะไม่ว่าแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็มีสิทธิผิดพลาดได้ แต่สิทธิการแต่งงานเรื่องสมบัติมันไม่ได้ แต่เงินเดือนแม่ม่ายมันก็ยังมีต่อยอดชีวิตเรา ไปจนถึงสุดท้ายบั้นปลายของชีวิต เพราะว่าพี่ๆทุกๆคนเนี่ยพูดแล้วเนาะคุยกันแต่ละคนนี้อายุมากทั้งนั้นเลยอยู่ด้วยกันมา 20 ปี 22 ปีไม่ได้แต่งงานสุดท้ายเขากลับมาตุยประเทศเขา เงินเดือนแม่ม่ายเดินไม่ได้เสียดายเสียใจนะคะกับการอยู่กับฝรั่งประมาณ 10 ปี 20 ปีเนาะแต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเหตุผลของคุณเลือกมาตั้งแต่ต้นมาถึงวันนี้ถึงแม้ร้องไห้ได้นะคะก็ ช่วยอะไรไม่ได้แล้วคำถามจะโดนกันทุกคน โอ้โห อยู่มาได้ยังไง 10 ปี 20 ปีนะ ไม่ยอมแต่งงานคำนี้มันจะตีหน้าอกจุกอยู่กับเรา แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ไม่มีเขาไม่มีเงินนะ เออ เราก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อเพื่อชีวิตตัวเอง ทางนี้ก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะ เพิ่มเติมข้อคิดแนวคิดเนาะในมุมมองแปลกใหม่หรือว่าเพิ่มเติมมาให้กับยายจ๋าได้นะคะ ทุกคนไม่ว่าเมียฝรั่งต่างแดน หรือฝรั่งเมียฝรั่งทางเมืองไทยอุ้ยหนาว อาบน้ำออกมารู้สึกน็อกน็อกเออออกมาสดชื่นหน่อย <laughs> ไปค่ะ